ถ้าเกิดมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ได้มาอุบัติ องค์นี้เป็นองค์ที่มีบารมีมากที่สุดเลยมาอุบัติในยุคที่มีพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งยัง คง มี พุทธทำนายว่าจะอยู่ รู้ไหม พุทธะที่มีบารมีมากกว่าจะสลาย พุทธทำนายทั้งหมดทิ้งหมดโดยอัตโนมัติ เพราะความที่เคารพในธรรม เพราะธรรมที่บริบูรณ์กว่าได้มาอุบัติแล้ว ไม่มีอะไรขวางได้ ไม่มีพุทธทำนายใดจะมาเปลี่ยน ความจริงนี้ได้เพราะธรรมที่บริสุทธิ์กว่าได้มาบังเกิดแล้ว เราจะบอกว่าอีก500ปีมันถึงจะเกิดยุคศรีวิไล อ้าวแล้วถ้า500ปีคือตอนนี้ล่ะ ตอนนี้แหละคือ500ปีพวกเราจะว่าไง <laughs> พวกเราเอา500ปี มาจากไหน เอา 5,000 ปีมาจากไหน500ปีก็เกิดมาจากความคิดไม่ใช่เหรอ 5,000 ปีก็เกิดมาจากความคิดไม่ใช่เหรอ5 ล้านปีก็เกิดมาจากความคิดไม่ใช่เหรอ พวกเราเข้าใจไหมโลกแห่งสมมุติจะปั้นแต่งอะไรก็ปั้นไปเถอะ แต่สัจธรรมที่บริสุทธิ์แล้ว โอ้ยมันไม่มีหรอกกาลเวลามันมีแต่ตอนนี้ เราจะลื้อไม่ให้เหลือมีอะไรไหมอวิชชาเอ๋ย เราจะปิดวัฏฏะมีอะไรไหม